การประเมินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Starfish Class ที่จะมาเป็นผู้ช่วยคุณครูในเรื่องบริหารจัดการห้องเรียนสำหรับแอปพลิเคชันนี้ทำอะไรได้บ้าง และมีวิธีการใช้งานอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ในห้องเรียนห้องหนึ่ง เต็มไปด้วยเด็กที่มีความสามารถหลากหลายแตกต่างกันไป บางคนมีความสามารถในด้านการพูด และบางคนชอบที่จะเป็นผู้นำและรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ แต่ปัญหาก็คือ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องประเมินความสามารถและทักษะของเด็กๆ เราจะประเมินอย่างไร ที่ให้เห็นพัฒนาการและความก้าวหน้าของเด็กทุกคนอย่างเป็นรูปธรรม และไม่ต้องวุ่นวายกับการจัดเตรียมเอกสารมากมาย วันนี้ Starfish Education มีตัวช่วยดีๆ มานำเสนอคุณครู ให้เรื่องของการประเมินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Starfish Class Application แพลตฟอร์มออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่จะเป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผลในการจัดการเรียนการสอน ที่จะช่วยให้คุณครูสามารถประเมินทักษะ สมรรถนะที่หลากหลายของผู้เรียน เหมาะสมต่อความหลากหลายในการใช้งานของวิชาต่างๆ ที่ตอบโจทย์การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เพียงแค่ ลงทะเบียนและสร้างห้องเรียนออนไลน์ เพิ่มรายชื่อนักเรียน เพิ่มทักษะการประเมินที่ต้องการ แชร์รายงานที่จะเห็นความก้าวหน้าของนักเรียน แต่จุดที่สำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมการประเมินแบบใหม่คือ การพัฒนารูปแบบการประเมินทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ทำให้คุณครูสามารถประเมินและเห็นพัฒนาการของนักเรียน ทั้งรายบุคคลและรายห้องเรียนได้เพียงแค่ปลายนิ้ว โดยที่แอปพลิเคชันจะมีทักษะสำคัญตั้งต้นให้ เก้า ทักษะ ซึ่งคุณครูสามารถเลือกประเมินให้สอดคล้องกับเป้าหมายในเนื้อหาการเรียนรู้นั้นๆ หากคุณครูต้องการเพิ่มทักษะใหม่ที่นอกเหนือจากนี้ ก็สามารถทำได้อีกด้วย ซึ่งในการประเมินแต่ละครั้ง คุณครูสามารถกำหนดวันที่ทำการประเมิน แล้วระบบจะทำการเก็บบันทึกเพื่อนำไปใช้ในการรายงานผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยคุณครูสามารถใช้เกณฑ์การให้คะแนนแบบ Scoring Rubric รวมถึงเก็บหลักฐานการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบของรูปภาพ วิดีโอ และไฟล์เอกสาร ซึ่งคุณครูสามารถใส่คำอธิบายประกอบการประเมินในแต่ละครั้งได้ และนอกจากนี้ Starfish Class Application ยังได้ออกแบบให้เพื่อนครูเข้าร่วมประเมินผู้เรียนด้วยกัน เพื่อช่วยกันยกระดับการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการรายงานการประเมินผล คุณครูสามารถกด View Report เพื่อจะได้เห็นพัฒนาการของนักเรียน ทั้งรายบุคคลและรายห้อง อีกทั้งยังสามารถรายงานผลแบบ Digital Portfolio ออกมา ทั้งในรูปแบบของ Excel และ พี ดี เอฟ เพียงเท่านี้คุณครูก็สามารถเห็นพัฒนาการด้านทักษะและสมรรถนะของนักเรียนเป็นรายบุคคลและรายห้อง อย่างเป็นรูปธรรมโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการทำเอกสารมากมาย อีกทั้งยังสามารถนำรายงานการประเมินผลไปใช้ในการสร้าง portfolio ให้กับผู้เรียนได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่า Starfish Class Application ออกแบบมาเพื่อเป็นผู้ช่วยคุณครูในเรื่องของการประเมินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง และพร้อมให้คุณครูได้ดาวน์โหลดใช้งานแล้ว ทั้งในระบบ Android และ iOS รองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อีกทั้งยังใช้งานเต็มรูปแบบได้ฟรี เพื่อคุณภาพการประเมินในมิติใหม่ อย่าลืมลองเข้ามาดาวน์โหลด Starfish Class ใช้กันนะคะ
และในบทถัดไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างห้องเรียน การเพิ่มผู้เรียน และการเพิ่มทักษะ ส่วนจะเพิ่มอย่างไรไปทำพร้อมกันเลยค่ะ